Like the wind that blows, let's gather round the world, and like the fire glows, let's spread the word. Like the river that runs, let's strengthen our iman. Let us stand as one, believers of Allah, celebrate Islam and the peace of the Lord was.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบ่าตัวน้อยครับวันนี้รายการเบ่าตัวน้อยกลับมาพบกับน้องๆอีกครั้งนึงนะครับชุกรขอบคุณต่อร้อยเช่นเคยครับน้องๆสามารถติดตามรับชมรายการเบ่าตัวน้อยได้เป็นประจำครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับพิเศษเลยนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 17:25 น.นะครับหรือ 17:30 น.นะครับถึงเวลาประมาณ 17:55 น.ครับก็สามารถติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับซึ่งในวันนี้ครับพี่บุคลีก็มานั่งพูดคุยกับน้องๆเช่นเคยนะครับกับรายการเบ่าตัวน้อยและไม่ได้มานั่งพูดคุยคนเดียวนะครับวันนี้พี่บุคลีมีเพื่อนๆที่อยากจะมาแนะนำกับน้องๆอีกครั้งนึงนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยห่างหายไปนานนะครับน้องๆน่าจะพอนึกออกครับหากว่าน้องติดตามรับชมรายการเบ่าตัวน้อยมาโดยตลอดเนี่ยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่พี่ชายใจดีของเรานะครับเพื่อนๆของน้องเนี่ยได้โทรเข้ามาในรายการและบอกว่าวันนี้เขาจะมาพบกับน้องๆครับตอนนี้เขาน่าจะพร้อมกันแล้วครับน้องๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับไปพบกับพวกเขาได้เลยครับเชิญเลยครับ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว น้องๆคงจะลุ้นกันแย่แล้วล่ะครับโผล่มาทักทายกับน้องๆหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับเด็กๆโอ้ยชาวลอ
โอ
ว้าวคิดถึงมากๆ
้
โอ้โห
เลย
ผมครับผมวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
พี่คนนี้ขอกอดทีครับขอกอดด้วยครับ
โอ
โอ้พี่ดิ๊กพี่ติ๋ม้ซาครับมาทักทายกับน้องๆอีกแล้วนะครับซึ่ง
ครับ
พี่โครีพอจะนึกถึงครั้งสุดท้ายนะครับที่พี่ดิ๊กกับพี่ติ๋มซาเนี่ยได้เจอกับน้องๆน่าจะเป็นที่โรงเรียนวิทยาปัญญา
ครับ ใช่แล้วครับ
โอ้
โอ้เมื่อ
นานมากเลยครับโยคนนี้ครับ
นานมากแล้วนะครับโอกาสนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายนะครับ
มากเลยครับ
ใช่ครับ
ของพี่ดิ๊กและพี่ติ๋มซานะครับที่มีโอกาสได้มาพบปะกับน้องๆตอน
แล้วก็อีกครั้งพี่บุคลีครับ
ครับผม
ไหนครับ
ที่ค่ายไงครับ
อ๋อ
เด็กๆที่มาร่วมค่าย
ที่ค่าย
ใช่
หนูรับ
ถูกต้องเลย
ครับ
อิสลาม
ใช่ครับ
นะครับก็เป็น
ก็จะเจอกับพวกเราด้วยครับ
ถูกต้องเลยนะครับแต
ใช่ ที่มีวัยรุ่
่
นตีกันใช่ไหมครับ
มีเรื่องติดกันด้วย
โอ้ อ๋ อ
นะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับน้องๆคงจะคิดถึงพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาแน่ๆเลยนะครับคิดถึงก็โทรมาบอกกันได้เลยว่าคิดถึงนะครับซึ่งในวันนี้ครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับ
ครับ
โอ้วันนี้นามิตกับตูปา นะครับยอมสละเวทีนี้ให้พี่ติ๋มซากับพี่ดิ๊กเต็ม
ใช่แล้ว
โอ้
ที่เลย
พี่นายมิติว่าพี่บุครี ใช่ไหมครับโอ
ใช่ ใช่เลยนะครับพี่นามิตที่ร่าเริงร่าเริงนะครับ
้ โอ้ อย่างนั้นนี่เองครับ
อ๋อนะครับพี่นามิตยกเวทีนี้ให้พี่ติ๋มซากับพี่ดิ๊กเลย
โอ้ดีจังเลยดีจังเลย
นะครับจากกันไปนานพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาอยากจะพูดอะไรกับน้องๆเบื้องต้นครับเชิญเลยครับ
โอ้ก่อนอื่นครับติ๋มสาก็ต้องบอกว่าชู
พี่ก่อน
ว่า
โกตต่อละต่อลาครับติ๋มสาเนี่ยคิดถึงน้องๆมากเลยครับ
โอ้ โอ
แต่ด้วยกับหน้าที่ที่มากมายครับ
้ โอ
ครับ
ติ๋มสาก็ไม่ได้มาทักทายน้องๆแต่วันนี้ครับอัลฮัมดุลิลละห์
้
ติ๋มสาได้มาทักทายแล้วได้มากินไก่ด้วย
โอ้
<laughs> โอ้ครับผมครับผมแล้วพี่ดิ๊กล่ะครับ
อยากกินไก่ครับ
พี่ดิ๊กโดนกินไปแล้วพี่ดิ๊กครับ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แล้วพี่ดิ๊กมีอะไรอยากจะพูดกับน้องๆหรือเปล่าครับ
พี่นี่เขาบอกว่าคิดถึงน้องๆเหมือนกันนะครับไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ครับครับ
ดิกยังเสียงแหบเสน่ห์เหมือนเดิมนะเนี่ย
นานมากจนนี้เกือบจำไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
โอ
ครับผมในวันนี้ครั้บพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซ้ามาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอีกเช่นเคยครับซึ่งในวันนี้ครับรายการบ่าวตัวน้อยเนี่ยนะครับเป็นตอนพิเศษเลยนะครับเป็นตอนที่อยากจะให้พี่ดิ๊กพี่ติ๋มซ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
บอกกับน้องๆถึงคำคำหนึ่งที่มีความสำคัญมากเลยพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซ้าครับ
โอ้
เอ๊ะ
ไม่รู้ว่าพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซ้าเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่า
อ๋อ
คำว่าอะไรครับ
คำว่าประหยัด
ฮะ โอ
อ๋อพี่
้
ดีเคยได้ยินครับพี่ดีเคยได้ยิน
หน้าตาเป็นยังไงครับพี่ดิ๊กครับ
ตอน อยู่ประถมมีคุณครูชื่อคุณครูประหยัดครับ
อ๋อคุณครูนี่เอง
สอนวิชาเลข ใช่สอนวิชาเลขด้วยครับ
โอ
สอนวิชาค้ณิตชื่อประหยัด
ใช่ครับ
นะครับน้องๆพอจะรู้จักคุณครูประหยัดหรือเปล่านะครับ
เกี่ยวอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวครับพี่ดิ๊กครับพี่บุคคลอ้ยากจะให้น้องๆในวันนี้นะครับได้รู้จักคำคำนี้คำว่าประหยัดเพราะว่า
โอ
โอ้
เบาตัวน้อยครับพี่ติ๋มซาพี่ดิ๊กครับ
ครับพี่บุคลี
ต้องมีคำคำนี้อยู่ในการดำเนินชีวิตด้วย
คำว่าประหยัดเนี่ยนะครับ
นะครับ คำว่าประหยัดนี่แหละครับเพราะว่าคนที่ไม่ประหยัดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่ไม่ดีเลย
อ๋อ
พี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาต้องบอกน้องๆเลยครับว่าประหยัดจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไร
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่า
ประหยัดคือ
สมมุติอย่างนี้ใช่ไหมครับ
น้องๆรู้จักหรือเปล่า ยังไงครับ
สมมุติว่าติ๋มท้าจะกินดีกอะครับติ๋มท้าก็กินดีแค่ปีกเดียวก่อน
ไม่
แล้วอีกปีกหนึ่งไว้กินพรุ่งนี้อะครับ
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ้ย่างนี้
ยังไงครับ
คือเวลาเพื่อนเอาของขนมมากินน่ะแล้วก็ต้องไม่กินของตัวเองเรากินของเพื่อนแทนก็เป็นการประหยัดอย่างหนึ่งคร
ครับ
โอ้ยัจะดีเหรอครับอย่างนั้น
บ
<laughs> ครับผม
ใช่ไหมครับ
น้องๆเริ่มจะงงกันแล้วปรากฏว่าประหยัดเนี่ยเป็นการกินไก่ปีกเดียวหรือว่าจะเป็นการกินขนมของเพื่อนกันแน่
ว้าย
โอ้พี่บุคลีน่าจะเฉลยน้องๆทราบได้ไหมครับ
อ๋อ จริงๆแล้วครับวันนี้ครับพี่ครีก็เช่นเคยนะครับที่อยากจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องราวของอิสลามนะครับนำมาฝากกับน้องๆเนี่ยให้น้องๆได้พยายามเอาอิสลามเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับซึ่งในวันนี้นะครับเนื้อหาของอิสลามเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการละหมาดไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการอ่านกุรอานเพียงอย่างเดียวนะครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับ
ครับ อืม ครับ
พี่ดิ๊ก
อิสลามเนี่ยกว้างมากเลย
โอ
โอ้
นะครับแม้กระทั่งในเรื่องของคำว่าประหยัดที่ตอนนี้นะครับผู้คนเนี่ยมักจะพูดกันถึงเศรษฐกิจพอเพียง
้
อ๋
อิสลามเนี่ยนะครับพอเพียงมานานแล้ว
ครับผม
นะครับด้วยกับสิ่งที่ถูกระบุเอาไว้ในอัลกุรอานนะครับแม้กระทั่งคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับพี่ดิกพี่ติ๋มซาครับ
ครับ
ก็ระบุในเรื่องของสิ่งที่จะใช้ ในการประหยัดทั้งนั้นเลยนะครับเน้นในเรื่องของการประหยัดมากเลยพี่ดิกพี่ติ๋มซาครับ
ครับ
ครับผม
พอจะนึกออกไหมครับว่าอะไรบ้างที่อิสลามเนี่ยได้เน้นในเรื่องของการประหยัดพี่ดิกพี่ติ๋มซา
โอ
ยากไหมคำถาม้เนี่ย
ประหยัดเหรอครับ
พี่ดิ
พอพูดถึงประหยัดนะครับติมสาก็นึกถึงการออมเงินครับพี่บุคลีครับ
ครับ
การใช้เงินอย่างแบบประหยัดนะครับพี่บุคลีครับ
ครับครับ
เราซื้อของเท่าที่เราจำเป็นนะครับบางอย่างเช่นเราซื้อมีเงินอยู่10 บาท
ครับ
แล้วก็มีไอศครีมเราก็ซื้อไอศครีม5 บาทเราก็เก็บไว้5 บาททั้งที่เราอยากจะกินไอศครีม2แท่งแต่เรากินแค่แท่งเดียวเพราะเราอยากจะประหยัดอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่บุคลีครับ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับติ๋มซาครับแล้วเกี่ยวอะไรกับอิสลาม
ฮะ เกี่ยวด้วยครับพี่บุคลีครับ
เกี่ยวสิครับพี่ดิ๊กครับอิสลามเนี่ยสอนในเรื่องของความประหยัดเอาไว้แล้วพี่ดิ๊กพอจะนึกออกหรือเปล่าครับว่าเอ๊ะท่านนบีหรือว่าคำสอนของอิสลามเนี่ยนะครับคำสอนที่มาจากอัลกุรอานเนี่ยได้พูดถึงเรื่องประหยัดไว้ยังไงบ้าง
พี่ดิ๊กรู้รู้จัก
ยังไงบ้างครับยังไงบ้างครับ
คุณครูเขาบอกกันนะครับเวลา
ว่า
อาบน้ำละหมาดนะครับนบีใช้น้ำแก้วเดียวเองอะครับจริงหรือเปล่า
นบีเนี่ยประหยัดมากเลยนะครับการละหมาดเนี่ยนบีก็ใช้ภาชนะที่จำนวนพอเหมาะนะครับแล้วก็อาบน้ำละหมาดจนกระทั่งเสร็จเลย
พี่ดีชอบเปิดน้ำแรงๆครับ
งั้นแสดงว่าไม่เหมาะสมแล้วครับอย่างนี้ครับวันนี้พี่โคดีนำอัลกุรอานเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของอายะกุรอานเนี่ยนำมาเสนอกับน้องๆและพยายามให้น้องๆเนี่ยได้ท่องจำกันนะครับจริงๆแล้วอายะกุรอานเนี่ยอาจจะยาวนะครับแต่นำมาแค่บางส่วนนะครับเพื่อที่ให้น้องๆเนี่ย ท่องจำได้ง่ายขึ้นนะครับและมีความเข้าใจที่ตรงกันด้วยครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับ
ครับผม
เด็กๆนะครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาจะให้ไปนั่งฟังบรรยายเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย
โอ้
คงไม่มีสมาธิแน่เลย
ยากมากเลยครับพี่โคลีครับ
นะครับพี่โคดีก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ยนะครับฝึกก่อนถ้าหากว่ามีเด็กที่นั่งฟังบรรยายเป็นชั่วโมงที่ติดตามรับชมรายการตอนนี้ก็ฮัมดุลิลละห์นะครับขอบคุณต่ออัลเลาะห์คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคงดีใจมากเลยนะครับแต่น้องๆที่อาจจะยังไม่คุ้นนะครับกับการนั่งฟังบรรยายนานๆเนี่ยรายการเบ่าตัวน้อยเนี่ยน่าจะเป็นรายการหนึ่งที่ทำให้น้องๆได้ฝึกฟังบรรยาย นะครับผ่านพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาหรือว่านามิตตูปา
โอ้
กูจิงลิงกิตนะครับที่วันนี้ไม่ได้มานะครับมากันแค่2ตัวเท่านั้นครับในวันนี้ครับนำอายะกุรอานมาฝากกับน้องๆครับตอนนี้ทีมงานน่าจะพร้อมแล้วนะครับเราเอากุรอานอายะกุรอานที่ว่าเนี่ยนะครับมานำเสนอกับน้องๆครับตอนนี้ตัดภาพไปรับชมอายะกุรอานที่ว่าได้เลยครับเชิญเลยครับ อายะกุรอานในวันนี้ครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับเกี่ยวกับในเรื่องของการอะไรนะครับ
ครับ ประหยัดครับ
การประหยัดนะครับคำที่ตรงข้ามกับคำว่าประหยัดคืออะไรรู้ไหม
เอ๊ะตรงข้ามกับประหยัดก็กุ้มเกย
ฟุ่มเฟือย
อ๋อฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือยนะครับหรือว่าสุรุ่ยสุราษไม่ใช่
สุร่ายอ๋อ
สุรุ่ยสุร่ายไม่ใช่สุราษใช่ไหมครับ
ครับ
สุรุ่ยสุร่ายนะครับตอนนี้อายะกุรอานขึ้นอยู่ที่หน้าจอของน้องๆแล้วนะครับอายะกุรอานว่ายังไงครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซา
โอ้ย
เห็นไหมครับ
ตาไม่ค่อยดีครับอยู่นี่ครับ
ครับผมอายะกุรอานสั้นๆง่ายๆนะครับจริงๆแล้วมาจากส่วนอายะที่ยาวมากนะครับพี่คอดีอ่านในส่วนที่อยู่บนหน้าจอก่อนเดี๋ยวให้พี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาเนี่ยอ่านตามพร้อมๆกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้บอกเอาไว้นะครับในส่วนหนึ่งของอายะกุรอานบอกเอาไว้ว่าอินนะฮู
อินนะฮู
ลายุฮิบบุลมุสริฟีน
ลายุฮิบบุลมุสลิมีน
อินนะฮู
อินนะฮู
ลายุฮิบบุลมุสริฟีน
ลายุฮิบบุล
มุสลิฟีน
นะครับอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีนมีกี่คำอินนะฮูลายุฮิบบุอัลมุสริฟีนทั้งหมด4คำด้วยกันนะครับหากว่าน้องไม่ใช่16นะครับดูหน้าจอแล้วจะเห็นเลยว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับอินนะฮูเนี่ยคำหนึ่งลาคำหนึ่งยุฮิบบุคำหนึ่งครับแล้วก็อัลมุสริฟีนเนี่ยคำหนึ่งสอนภาษาอาหรับกับน้องๆเลยแล้วกันครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับคำว่าอินนะฮูเนี่ยนะครับหมายถึงว่าแท้จริงเขาในที่นี้หมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺนะครับลาแปลว่า
ไม่
เก่งมากโอ้ไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
ลุงเชคครับ
โอ้ลุงเชคเคยสอนภาษาอาหรับด้วยใช่ไหมครับลาเนี่ยแปลว่าไม่ยูฮิบบูเนี่ยแปลว่ารัก
โอ้
แท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยไม่รักใครล่ะครับ
อัลลอฮ์ไม่รักใคร
อัลลอฮ์ไม่รักอัลมุสริฟีนที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับก็คือ
คน
ที่
ฟุ่ม
ฟุ่มเฟือยโอ้นะครับแสดงว่าใครก็ตามที่ฟุ่มเฟือยที่ไม่รู้จักคำว่าประหยัดครับเป็นยังไง
โอ้อัลลอฮ์ไม่รักครับพี่โคลีครับ
อัลลอฮ์ไม่รัก
น่ากลัวมากนะครับ
น่ากลัวมากแล้วคนที่อัลลอฮ์ไม่รักจะเป็นยังไงอะ
โอ้โหไม่อยากนึกถึงเลยพี่ลีครับ
ครับคนที่อัลลอฮ์ไม่รักเนี่ยแน่นอนนะครับความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยและอัลลอฮ์จะไม่เมตตากับคนที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงไม่รักเนี่ยนะครับไม่ทรงรักเนี่ยจะเป็นยังไงอะความเมตตา
ข้าวแน่เลยครับ
นะครับอาจจะอดกินข้าวไปเลยนะครับ
อดเข้าสวรรค์ด้วย
โอ้อันนี้หนักสุดเลยหนักสุดเลยครับติมซาครับถ้าหากว่าเราเป็นบุคคลที่ไม่ได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์จนกระทั่งอดเข้าสวรรค์เนี่ย น่ากลัวมากนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ครับอย่าให้เราได้เป็นอย่างนั้นครับนะอูซุบิลลาฮิมินดาลิกนะครับก็ขอความคุ้มครองต่อพระองค์อัลลอฮ์นะครับอย่าให้เราเนี่ยตกไปอยู่ในสภาพอย่างนั้นเลยพี่ดิกพี่ติมซาครับดังนั้นนะครับการฟุ่มเฟือยเนี่ยพี่คนอยากจะให้น้องๆเนี่ยนะครับที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านเนี่ยมาบอกทางรายการหน่อย
ครับ
ว่าเบ่าตัวน้อยเนี่ยไม่ฟุ่มเฟือยไอ้คำว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นการฟุ่มเฟือย
โอ้น้องๆจะตอบได้ป่ะครับพี่โอลีครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่พี่โครีเชื่อว่าน้องๆที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านเนี่ยนะครับน่าจะรู้จักคำว่าฟุ่มเฟือยนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะแอบกระซิบแล้วนะครับบอกน้องๆแล้วว่าฟุ่มเฟือยก็คือจุดจุดจุด
จุดจุดจุดนี่น้ำใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จุดจุดจุดนั่นที่ค่ายเนี่ยหมายถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ในที่นี้หมายถึงว่าอะไรที่เป็นความฟุ่มเฟือยเนี่ยนะครับพี่โครีจุดจุดจุดเอาไว้ให้น้องเนี่ยมาเติมในช่องว่างให้สมบูรณ์ นะครับลักษณะของการฟุ่มเฟือยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้พี่ติ๋มซาพูดถึงเรื่องของไม่ใช่พี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาพี่ดิ๊กพูดถึงเรื่องของการอาบน้ำละหมาดที่ประหยัดของท่านนบี
ครับ
ใช่ไหมครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับเคยพูดกับซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อว่าท่านซาดเนี่ยนะครับบอกว่าซาด
ครับ
อย่าฟุ่มเฟือย แล้วตอนนั้นท่านซาดกำลังอาบน้ำละหมาดอยู่
ครับ
อาบน้ำละหมาดอยู่นะครับแล้วท่านนบีก็บอกว่าอย่าฟุ่มเฟือย ท่านซาก็เลยถามท่านนบีว่าการอาบน้ำละหมาดเนี่ยมีคำว่าฟุ่มเฟือยด้วยหรอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีสิ มีนะครับการฟุ่มเฟือยในการอาบละหมาดก็มีเหมือนกันครับแต่ตอนนี้สายสดมาตัดสายสดมาพูดคุยกับน้องก่อนแล้วกันครับเชิญเลยครับ ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับน้องอะไรครับ
ตัสนีมค่ะ
เสียงคุ้นมากเลยน้องตัสนีมสบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับในวันนี้ครับพี่คอรีชวนน้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบาตัวน้อยนะครับกับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาและพี่คอรีเนี่ยนะครับมาพูดคุยถึงคำคำหนึ่งคำว่าประหยัดกับคำที่ตรงกันข้ามครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซา
ครับ
คือคำว่าฟุ่มเฟือยนะ
ฟุ่มเฟือย
ครับผม
เขาก่อนหน้านี้ครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซานำเสนอแล้วว่าอะไรที่เป็นประหยัดบ้าง
ใช
ตอนนี้นะครับอยากจะให้น้องตัสนีมเนี่ยนะครับรวมถึงน้องๆที่ติดตามรับชมทางบ้านเนี่ยนะครับนำเสนอว่าอะไรที่เป็นการฟุ่มเฟือยและคิดว่าเด็กๆเนี่ยมักจะฟุ่มเฟือยกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมีอะไรบ้างครับ
่
ใช้เงินค่ะ
อะไรนะครับ
ใช้เงินค่ะ
ใช้เงินยังไงถึงเรียกว่าเป็นการฟุ่มเฟือยครับตัสนีมครับ
โอ้ ไม่ นะกันว่า
ก็คืออย่างสมมติว่า พ่อให้เงินมา วันละ10วันละ20 บาทเราก็ใช้20
ครับ
บาทไปทั้งหมดเลย
หมายความว่าเราได้เงินมาเท่าไหร่เราก็ใช้ไปหมดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้นะครับนับเป็นความฟุ่มเฟือยหรือเปล่าพี่ดิ๊กพี่ดิมซะ
ครับ โอ้
ใช่ครับพี่โบลีครับ
ใช่
โอ
นะครับถ้าหากว่าวงเล็บด้วยนะครับถ้าหากว่าเราใช้ไปในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์เลย
้
ครับ
ในทางกลับกันนะครับน้องตัสนีมครับถ้าหากว่าคุณพ่อให้ตังค์มา20
อ้อ
บาท
ครับผม
แล้วเราก็ใช้หมด20 บาทเลยแต่เราแบ่ง10 บาทนะครับครึ่งหนึ่งของเงินที่เราได้มาเนี่ย
ครับ
ครับ
ไปบริจาคให้ White Channel
โอ
โอ้โห
อ๋อพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับอย่างเงี้ยฟุ่มเฟือยไหม
้
โอ้อย่างนี้เรียกว่ารู้จักลงทุนครับพี่โบลีครับ
โอ
จากลงทุนครับคืออย่างนี้การที่เราใช้ไปเนี่ยต้องดูว่าเราใช้ไปในส่วนไหน
้ ครับ
ถ้าหากว่าใช้ในสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ย
อ๋อ
ใช
แน่นอนเป็น่การฟุ่มเฟือยแน่นอนครับขอบคุณน้องตัสนีมมากเลยครับยังมีน้องๆที่นั่งอยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับ
ครับ
ค่ะ
มีไหมครับ
ชาลิฟคุยว่า
โอ้ ขอคุยกับชาลีฟหน่อยได้ไหมครับ
มีใครอยากคุยหรือเปล่าครับตอนนี้พี่ดิ๊ก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับพี่ดิ๊กเสียใจแย่เลย
อ้าว
โอ้
นะครับไม่เป็นไรครับขอบคุณน้องตัสนีมมากเลยนะครับโอกาสหน้าชวนน้องๆมาพูดคุยด้วยนะครับ
ย
ค่ะ
ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับจบไปสายแรกกับน้องตัสนีมที่นำเสนอว่าเด็กๆมักจะฟุ่มเฟือยเรื่องของการใช้เงิน
โอ้ ครับ ใช่แล้ว
ว่าแต่ว่าพี่ดิ๊กครับตอนนี้พี่ติ๋มซาแอบไปประหยัดที่ไหนแล้วครับอ๋อยังอยู่
ครับผม ประหยัด
โอ
ประหยัดพ้ลังงานครับโอ
ประหยัดพลังงานโอ้พี่ติ๋มซาแอบประหยัดพลังงานตอน
้
นิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่ไหว
ออกรายการด้วย ครับผมพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับ
ครับผม
ครับ
ไม่ได้เจอกันนานสุขภาพเป็นไงกันบ้าง
โอ้อัลฮัมดุลิลละครับก็ช่วงนี้ครับสุขภาพของพี่ติ๋มซาเอครับ
ครับ
ก็อาจจะทรุดโทรมนิดหน่อยครับพี่โอลีครับ
อ่า
แต่ว่าหัวใจยังไหวอยู่
โอ้มาชาอัลลอฮ์
โอ้
อัลฮัมดุลิลละ
แสดงว่า
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ยังไหวอยู่จริงๆด้วยนะครับพี่ดิ๊กครับ
ครับผม
วันนี้นะครับชวนน้องๆมาพูดถึงเรื่องของฟุ่มเฟือยเนี่ยนะครับก่อนที่น้องๆจะโทรเข้ามาเนี่ยวันที่3เนี่ยพี่คนได้ข่าวว่าเราจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ อ่ะอ่ะ โอ้พี่ดีรู้พี่ดีรู้
คืออะไรครับพี่ดิ๊กเล่าให้น้องๆฟังหน่อยครับ
มีงานที่ White Channel ครับ
มีงานที่ White Channel
ครับ
หมายถึงว่าที่นี่เราจะจัดงาน
ที่นี่เลยเหรอ
โอ้
กันใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่คอลี
อ๋อไม่ใช่แล้วนะครับวันที่3พฤษภาคมศกนี้นะครับเราจะมีงานนะครับที่ชื่องานว่ามหาเมตตาแห่งสากลโลกนะครับก็นับว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับ
โอ้ แห่งสากลโลก
ใช่ครับ
ที่ทาง White Channel เนี่ยนะครับจะจัดขึ้นมาครับและที่สำคัญพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดยังไง
โอ้
พอจะนึกออกหรือเปล่าครับน้องๆจะได้รู้ว่าอ๋อไปร่วมงานเนี่ยเราจะได้ประหยัดได้
โอ้มหาเมตตา
ก่อนที่จะตอบเนี่ย
ครับ
รับสายสดก่อนดีกว่านะครับ
โอ้ได้เลย
ได้ครับ
ตอนนี้ทีมงานส่งสัญญาณว่ามีสายสดเข้ามาครับตัดสายสดเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับน้องอะไรครับน้องอะไรครับ
ว้า ว ตู้
ไม่ได้ร้องไห้หัวเราะ
อะไรนะครับ
น้องอะไรหัวเราะนะ
อ๋อ อะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ น้องซอฟฟาเหรอครับใช่ไหมครับพี่ครีออกเสียงถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ถูกแล้วครับน้องซอฟฟาโทรมาจากไหนครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาอึ้ง้ไปเลยนะครับน้องซอฟฟาโทรมาจากไหนครับ
โอ พี่ดิ๊กตื่นเต้นมาก โอ้
โอ้จากโทรศัพท์มือถือนี่
อ๋อโทรศัพท์มือถือนี่นะครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาแปลกันเก่ง
อ๋อ
แปล
มากเลยนะครับ
น้องซอฟฟาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
น้องซอฟฟาอายุเท่าไหร่แล้วครับ20
โอ้โห
อาบูดาบี อะไรนะครับพี่คดีแปลมั่วไปหมดแล้วครับน้องซอฟฟาครับ
โอ้ น้องซฟาครับ
อาบูดาบีค่ะอาบูดาบี
อ๋ออาบูดาบีจริงๆด้ว้ยน้องซอฟฟาอายุอาบูดาบีแล้ว
โอ อาบูดาบี
อยู่
ไม่ใช่โทรมาจากอาบูดาบีนะครับอยู่จังหวัดอะไรเอ่ยอยู่ประเทศ
จังหวัดอะไรครับ
UAE แน่ๆ
จริงเหรอ
โอ
เลย
ครับ
้
มาชาอัลลอฮ์
โทรไกลมากเลยนะ
มาชาอัลลอฮ์นะครับหรือว่า
โอ
ครับ
เป็น้ชื่อชุมชนในประเทศไทย ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ที่รู้ๆตอนนี้นะครับถ้าหากว่าโทรมาจากอาบูดาบีจริงๆนะครับพี่คอรีดีใจมากเลยมาชาอัลลอฮ์
ว้าย โอ
โอ้
นะครับแสดงว่าตอนนี้สัญญาณของเราไปไกลมากนะครับ
้
ครับผม
อัลฮัมดุลิลลา
ไปข้ามประเทศกันเลยทีเดียว
ห์
มาชาอัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์ครับไม่รู้ว่าน้องซอฟฟาเคยดูรายการนี้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ สนุกมากเลยน้องซอฟฟาหัวเราะอย่างเดียวเลย ครับครับ
เดี๋ ยวติมสาจะกินไก่ให้ดู
กินไก่โชว์กันเลยทีเดียวนะครับ
อยากกินไก่
น้องซอฟฟาครับน้องซอฟฟาที่อาบูดาบีอากาศเป็นยังไงบ้างครับอากาศดีไหมครับ
ร้อนอากาศร้อน
โอ้
โอ้
อ๋ออากาศร้อนขออัลลอฮ์ช่วยเหลือนะครับที่
อากาศร้อน
ครับ
เมืองไทยก็อากาศร้อนๆเย็นๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับขอบคุณน้องซอฟฟา
มีฝนตกด้วย
อาบู
มากเลยวันนี้น้องซอฟฟาโทรมาแล้วพี่ครีไม่ให้วางง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
ว้า
น้องซอฟฟาครับน้องซอฟฟานำเสนอความสามอะไรนะครับ
ว
ของเล่น
โอ้โห
ของเล่นกำลังจะบอกให้นำเสนอความสามารถพิเศษน้องซอฟฟาก็เลยบอกว่าของเล่น
นี่ ใช่
ลูกโป่ง
โอ
ลูกโป่ง้ด้วยอ๋อ้
โอ
มีหลายอย่างที่น่าสนใจเลยครับน้องซอฟฟาครับน้องซอฟฟาอ่านดูอาอะไรเป็นบ้าง
ใช่แล้วครับ
เป็นไหมครับอ่านดูอาได้ไหมครับน้องซอฟฟาครับ อ่านดูอาเลยได้บ้างครับ
อ่าน ก่อนนอน
ดูอาก่อนนอนเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับดูอาก่อนนอนอ่านว่ายังไงครับน้องซอฟาเชิญเลยครับ
โอ้เยี่ยมไปเลย
ละ ที่ อะไร นะ
พี่โครีให้ติ่มซาหรือว่าดิกใบให้หน่อยดีกว่าเริ่มต้นยังไงนะครับบิสอะไรนะครับบิสมิกะอะไรนะครับ
เอาคนตู้ว่าอายา
โอ้เยี่ยมไปเลยนะครับ
ถูกต้องนะครับ
ใบไม่ทันเลยนะครับบิสมิกัลลาฮุมะอามูตุวะอายา
โอ้
อ่านแล้วพี่ดิกพี่ติ่มซาคอเอียงกันใหญ่เลยครับ
พี่ดีได้ยินแล้วง่วงเลยครับ
ง่วงทันทีเลยเอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้พี่ดิกพี่ติ่มซา
ครับ
อ่านดูอาตื่นนอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันจัดรายการกัน
เอาชื่อซาลาล่าด้วย
อ๋อมีน้องชื่อสวาน่าด้วยนะครับเดี๋ยวน้องสวาน่าโทรมาพูดคุยในโอกาสหน้าแล้วกันครับขอบคุณน้องซอฟามากเลยมาชาอัลลอฮ์
ครับ ขอบคุณมากคร
ดีใจมากัเลยนะครับโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับ
บ
ครับครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับเด็
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับน้องซอฟฟาจากอาบูดาบีโอ้โทรมาไกลมากมาชาอัลลอฮ์นะครับเยี่ยมไปเลยครับแค่น้องๆโทรมาเนี่ยนะครับก็มีความสุขแล้วนะครับก็ยินดีแล้วดีใจมากเลยนะครับและถ้าหากว่ามีน้องๆติดตามรับชมรายการของเราเนี่ยคราวก่อนนะครับพี่คอรีเคยนั่งพูดคุยกับพี่นามิตพี่ตุปาเนี่ยนะครับพูดคุยกันถึงเรื่องของการใช้เวลาที่ไม่เป็นประโยชน์
กๆ โอ้ติมซาดีใจหายป่วยเลยครับพี่โอลีครับ ครับ
นะครับน้องๆอาจจะไปเล่นกันโดยที่อาจจะรำลึกถึงอัลลอฮ์หรือว่าไปทำสิ่งที่มันไร้สาระเนี่ยนะครับการที่น้องๆเนี่ยมีส่วนร่วมกับทางรายการของเราเนี่ยแค่ติดตามรับชมเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เพราะเราพูดถึงเรื่องกุรอานเรื่องหะดีษเนี่ยได้ผลบุญกันแน่นอนเลยนะครับตอนนี้ทีมงานส่งสัญญาณว่ามีสายสดมาอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับผม โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์
โอ้
ตัดสายสดเข้ามาพูดคุยได้เลยครับ
วันนี้ขายดีครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
เชิญเลยครับ ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับน้องอะไรครับ
อาบาดีครับ
น้องอาบดีครับเสียงคุ้นๆมากเลยน้องอาบดีเป็นไงบ้างครับ
โอ้
สบายดีไหม
สบายดีนะครับ
ครับ
ครับน้องอาบดีที่อยู่แถวแถวอ่อนนุชหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ น้องอาบดีบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่ อนุ72
อ่อนนุช 72อ๋อพี่คดีเดาใกล้เคียงนะครับอยู่อ่อนนุชแน่ๆเลยครับน้องอาบดีครับวันนี้พี่คดีชวนน้องๆที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านเนี่ยพูดคุยถึงคำว่าประหยัดกับคำตรงข้ามนะครับคือคำว่าฟุ่มเฟือยนะครับน้องอาบดีรู้จักคำว่าฟุ่มเฟือยหรือเปล่าครับ
โอ้ ฟุ่มเฟือย
รู้จักครับ
คำว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยน้องอาบดีพอจะนึกถึงอะไรบ้างนะครับที่เป็นการแสดงออกถึงคำว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยนะครับที่เด็กๆเนี่ยมักจะไปทำกันนะครับน้องอาบดีนึกออกไหมครับ
เก่งมากเลยครับยังโอ้
โอ้ยังเลยครับถึงช้าตอนนี้น้องอบดีใช้สมาธิอยู่นะครับน้องอบดีครับนึกออกหรือยังครับอะไรที่เป็นการฟุ่มเฟือยที่เด็กๆเนี่ยมักจะทำกันนะครับน้องอบดีครับ
ครับ
มีอะไรบ้างครับนึกออกไหมครับ
ใช้เงินฟุ่มเฟือย
โอ้
โอ้ ตอบคล้ายๆกับ
เยี่ยมมากเลย
น้องตัสนีมเลยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยนะครับก็น่าจะมีส่วนนี้แหละที่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยครับแล้วน้องบอดี้ครับการใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยเนี่ยใช้ซื้ออะไรใช้ทำอะไรครับถึงเรียกว่าเป็นการฟุ่มเฟือยครับ
ใช่เลยครับ ครับผม
เอาเงินที่พ่อแม่ให้ไปซื้อของเล่น
โอ้
โอ้เอาเงินที่คุณพ่อคุณแม่ให้ไปซื้อของเล่น
ใช่ครับ
ครับ
ของเล่นเช่นแท็บเล็ตที่อ่านกุรอานอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
ไม่ใช่พี่คนดีถามหลอกน้องไปได้ยังไงเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยครับน้องบอดี้ครับ
ล้อเล่น
ครับผม
แสดงว่าไม่ใช่การใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
น่าจะใช่
โอ้ใช่แล้ว
นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเอาไปซื้ออะไรดีนะที่มันเป็นการฟุ่มเฟือยครับ
เกมมีบุรีเกม
ไปเล่นเกม
โอ้
อ่า
เอาตัง
เกมกดเกมกด
ไปซื้อเกมกด
อ่า
นะครับหรือ
มาริโอมาริโอ
มาริโอด้วยครับระบุชื่อเกมไปเลยจริงๆแล้วนะครั้บเยอะแยะมากมายเลยกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์กับเราเนี่ย
โอ ใช่ครับ
นะครับซื้อมาแล้วก็อาจจะทำร้ายร่างกายของเราเองด้วยเนี่ย
โอ้
ครับ
ก็ไม่เหมาะสมเช่นเดียวกัน
อีกอันนึงอีกอันนึง
ยังไงครับยังไงครับ
ใช้เวลาฟุ่มเฟือยครับ
โอ
โอ้้ใช้เวลาฟุ่มเฟือย
อันนี้โดนสอบถามด้วยนะเนี่ย
โอ
ถูกต้องเลยนะครับน้องอับบดีรู้จักการใช้เวลาอย่างฟุ่มเฟือยหรือเปล่าครับ
้
รู้จักครับ
ทำยังไงอะครับใช้เวลายังไงฟุ่มเฟือยอะครับ
ใช้เวลาไม่เพียงพอ
โอ้
ใช้เวลาไม่เพียงพอ
ใช่ครับ
ครับ
พี่ดิ๊กพี่ติ๋มซ่าเข้าใจไหมครับ
ใช่ครับเข้าใจครับ
เอ๊ะ
ใช้เวลาไม่เพียงพอก็ถือว่าเป็นการไม่ประหยัดเวลาเลย
เข้าใจแน่นอน ใช่แล้ว
อืม
นะครับครับขอบคุณน้องอับบดีมากเลยนะครับโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับน้องอับบดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็จบไปครับกับน้องอับบดีนะครับจากอ่อนนุช72พี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาครับ
อาบดี ครับ
พูดกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเกี่ยวอะไรกับงานวันนั้นที่เราค้างกันเอาไว้
ผม โอ
แล้วค้างกันไว้อีกเรื่องนึงนะครับหลังจากที่ท่านนบีบอกเอาไว้นะครับที่เมื่อกี้มีสายสดก่อนที่เราจะพูดจบในเรื่องของหะดีษนะครับท่านนบีบอกกับท่านซาใช่ไหมครับว่า
้ ครับผม ครับ
การอาบน้ำละหมาดเนี่ยก็มีการฟุ่มเฟือยเหมือนกัน
โอ้ยังไงล่ะครับไม่เข้าใจเท่าไหร่
แล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็บอกเอาไว้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการอาบน้ำละหมาดจากแม่น้ำที่มันมีการไหลตลอดก็ตาม
โอ
อืม้
หมายความว่าอาบน้ำละหมาดเนี่ยก็จะต้องประหยัดเหมือนกันนะครับปัจจุบันพี่คนเห็นอย่างนี้ครับพี่ดิพี่ติ๋มซา
โอ้ ครับ
ครับ
ตามโรงเรียนฟัดดูอีนหรือว่าตามโรงเรียนต่างๆที่เด็กๆเนี่ยไปเรียนหนังสือกันนะครับเวลามีการอาบน้ำละหมาดเนี่ยเด็กๆทำไงรู้ไหมเปิดก๊อกแบบสุดเลยครับ
ผม ครับ โอ้โห โอ้ซาบซ่านชื่นใจ
เปิดสุดเลยนะครับแล้วก็
ชื่นใจสุดๆว้าว
ล้างมือแบบ
ล้างมือแบบสนุกสนาน
เอามือแบบเฉียวๆไปนะครับ
ว้าว
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับน้ำละหมาดเนี่ยอาจจะโดนไม่ทั่วด้วย
โอ
โอ้
นะครับแถมให้น้ำเนี่ยมันไหลออกมาปริมาณมากแบบสิ้นเปลือง
้
อ
ด้วย
โอ้ยไม่ดี
อ๋
ืม
เลยอย่างนี้
อไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นครับแม้กระทั่งการอาบน้ำละหมาดเนี่ยท่านนบียังสอนให้ประหยัดเลยดังนั้นเรื่องต่างๆนะครับที่เราสามารถประหยัดได้เนี่ยก็สมควรที่จะต้องประหยัดทีมงานส่งสัญญาณว่ามีสายสดมาอีกแล้วครับน่าจะเป็นสายสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วครับตัดสายมาพูดคุยได้เลยครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ โอ้ อัลฮัมดุลิลละ
ครับสลามอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เสียงค่อยๆเบาค่อยๆเบาครับน้องอะไรครับน้องอะไรครับโทรมาจากไหนกันครับ
ขอเดา
เดาเลยครับเดาเลย
จากสุพรรณบุรี
จากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเดาผิดซะแล้วพี่ดิ๊กครับน้องอะไรครับน้องอะไรครับ
อิสรีค่ะ
น้องนิสรีนน้องนิสรีนเนี่ยพี่ครีคุ้นๆอีกแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยน้องนิสรีนก็โทรมาไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่าขอเดาแล้วกันว่าเป็นน้องนิสรีนที่อยู่แถวแถวอ่อนนุชหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องด้วยอัลฮัมดุลิลละเดาถูกด้วยครับแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเยอะมากเลยนะครับน้องนิสรีนอยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กับยูยูค่ะ
อยู่กันหลายคนเลยนะครับอยู่กับคุณพี่หนูยูมนะครับซึ่งจริงๆแล้วครับ
พี่หนูยูมใครครับ
พี่หนูยูมเนี่ยชื่อคุ้นมากเลย พี่คนนี้เจอหน้าทุกวันเลยนะครับพี่ดิ๊กดิมซาครับเด็กแถวบ้านนั่นเองครับพี่น้องนิสรินเนี่ยนะครับตอนนี้ครับพี่ดิ๊กดิมซาเราพูดคุยกันถึงเรื่องของความฟุ่มเฟือยน้องนิสรินโทรมาแล้วเนี่ยนะครับน่าจะพอนำเสนออะไรได้บ้างว่าความฟุ่มเฟือยเนี่ยคืออะไรน้องนิสรินพอจะนึกออกหรือเปล่าครับ
นึกออกค่ะ
คืออะไรครับน้องนิสรินครับ
ห้าม พ่อไม่ให้ห้ามเอาเงินไปเล่นการพนัน
คุณพ่อคุณแม่ให้เงินมาเนี่ยห้ามเอาไปทำอะไรครับ
เล่นการพนัน
เล่นการพนัน
คืออะไร
น้องนิสรินครับตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วครับ
6 ปี
6 ปี 6 ขวบแล้วน่าจะอยู่ประมาณป.1 นะครับน้องนิสรินอยู่ป.1 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ป.1 แล้วนะครับ เด็กป.1 เนี่ยเขารู้จักการพนันกันแล้วนะพี่ดิ๊กพี่หนุ่มซาครับถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้เงินมาแล้วเนี่ยนะครับเด็กๆห้ามเอาไปเล่นการพนันนะครับเพราะว่าการพนันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมครับ
ไม่ดีแน่ๆเลยนะครับน้องซิรินก็เลยยกตัวอย่างสิ่งนี้มานะครับแล้วก็พี่คอรีมองว่าน้องซิรินน่าจะเป็นการนาซีฮัตผู้ใหญ่นั่นแหละ
คุยคนนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับเร็วครับเวลาใกล้จะหมดแล้วครับ
สลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับน้องอะไรครับน้องอะไรครับ ชื่ออะไรครับน้องอะไรครับ
น้องสลอ
น้องซารอน้องซารออยู่แถวอ่อนนุชเหมือนกันแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยครับน้องซารอครับเมื่อ
รู้ได้ไงเก่ง
ก็เขาอยู่ด้วยกัน
เลยนะ
เขาอยู่ด้วยกันครับน้องซารอครับคำว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยเมื่อกี้น้องสรีนเนี่ยบอกมาแล้วว่า
ครับ
เอาไปเล่นการพนันเนี่ยฟุ่มเฟือยนะครับแล้วน้องซารอนึกถึงอะไรบ้างครับที่เป็นการฟุ่มเฟือยครับ
โอ้
ยังรอน้องซารอทำสมาธินิดนึงครับอะไรบ้างครับที่เป็นการฟุ่มเฟือยครับน้องซารอครับ
ติมซาเห็นแล้วอย่างหนึ่งพี่โคลี
อะไรอะครับ
ที่ไม่ฟุ่มเฟือยครับ น้องซารอกำลังทำอยู่
การพูดน้อย
ขอดุอา
การขอดุอา
ครับผม
นะครับขอดุอาให้เราเป็นคนที่ไม่ฟุ่มเฟือย นะครับนี่พี่โคลีมองถึงอีกมุมหนึ่ง
ครับ
น้องซารอเงียบอย่างเงี้ยแสดงว่าบางครั้งการพูดมากเนี่ย ก็เป็นการที่ฟุ่มเฟือยเหมือนกัน นะครับแสดงว่าน้องซารอกำลังจะเฉลยคำตอบของเราก็คือการพูดแต่น้อย
พี่ดิ๊กรูดซิปปากเลยครับ
พี่โคลีก็คงจะต้อง
เก่งจังเลย
บอกกับน้องๆแล้วนะครับว่าเราจะต้องบอกลากันไปก่อนแล้วนะครับทีมงานส่งสัญญาณว่าหมดเวลาแล้วในวันที่3พฤษภาคมมีอะไรวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์ครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาจะมีโอกาสมาทักทายกับน้องๆอีกหรือเปล่าครับ
อินชาอัลลอฮ์
ถ้ามีโอกาสนะครับคงจะมาบอกกับน้องๆครับว่าวันที่3พฤษภาคมเกี่ยวอะไรกับคำว่าฟุ่มเฟือยเกี่ยวอะไรกับคำว่าประหยัดครับสำหรับวันนี้ครับน้องซารอที่อยู่ในสายครับพี่คอรีพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาคงจะต้องบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนนะครับและอย่าลืมครับน้องๆสามารถมีส่วนร่วมกับทางรายการของเราได้โดยการส่งคลิปแสดงความสามารถมาทาง Facebook ที่ชื่อว่าบ่าวตัวน้อยขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับการแสดงความสามารถอะไรก็ได้ที่ฮาลาลตอยิบ นะครับแค่นั้นนะครับตอนนี้เวลาหมดลงแล้วครับพี่ดิ๊กพี่ติ๋มซาบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนครับน้องซารอด้วยครับให้สลามมาพร้อมกันเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Who made the sand? Who made the stone? Who makes the fields with the colors of gold? Who made the lakes? Who made the seas? Who makes the trees sway in the breeze? It was Allah who
gave us the light, the rains of summer and winter's night.
It was Allah
who gave us the world,
the air we breathe, and the salt of the earth.